หนึคุณวันธนีนี่คุณจอยเป็นลูกค่ะเป็นลูกเป็นลูกของคุณแม่นัทวันค่ะคุณแม่เป็นเบาหวานค่ะเป็นเบาหวานตั้งแต่ปี27นะคะอ่าผมมีเพลินผมมีภาพประกอบด้วยนะครับตั้งแต่ปี2 5งพันค่ะนะฮะแล้วแล้วรุนแรงแค่ไหนยังไงฮะก็เออประมาณปีสี่ย์นะคะ ก็แผลติดเชื้อที่นิ้วก้อยเท้าขวาก็ไปตัดที่โรงพยาบาลตำรวจนอนอยู่ประมาณเดือนเดือนกว่านะคะก็หายแล้วก็มาเมื่อประมาณปีสี่สี่เจ็ดสี่ศูนย์อ่าสี่ศูนย์ตัดไปแล้วสี่เจ็ดประมาณสี่เจ็ดนะคะก็นิ้วโป้งเป็นเล็บขบข้างเดียวกันค่ะเท้าขวาครับ เป็นเล็บขบแล้วก็ติดเชื้ออติดเชื้อเสร็จก็เท้าจากนิ้วลาก่อนเหมือนกันหมอโดนตัดไปอีกตัดตัดเลยค่ะอ๋อตัดเลยตัดนิ้วโป้งนิ้วโป้งเท้าครับตัดไปแล้วก็แผลหายหายแล้วพอมาเมื่ออ,อปีที่แล้วก่อนน้ำท่วมประมาณมิถุนายนนะคะน้ำตาลขึ้น สี่ร้อยกว่าช็อกโอ้โห oh <laughs> ช็อกค,ค่ะไปโรงพยาบาลแต่ว่านิ้วโป้งที่ตัดไปนั่นคือเรียบสนิทไม่ไม่มีแผลอะไรเลยอ๋อฮะพอไปโรงพยาบาลด้วยด้วยอาการช็อกน้ำตาลสี่ร้อยกว่าก็ขึ้นเตียงพอช่วงเหยียบขึ้นเตียงนะคะไอ้นิ้วโป้งที่เรียบๆที่โดนตัดไปเนี่ยมันระเบิดปุ๊แตกเหมือนลูกโป่งอะคะ่ะแผลมันฉีกออก คือมันมันระเบิดเลยแล้วก็เป็นเหมือนยังไม่แห้งสนิทไม่ค่ะมันแห้งสนิทไปแล้วแต่เหมือนกับว่ามันคุมันเน่าในอะไรประมาณเนี้ยค่ะอคือไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยพอพอเหยียบแล้วกดน้ําหนักกดน้ําหนักไปเนี่ยค่ะมันก็ระเบิดเหมือนลูกโป่งแตกทั้งเลือดทั้งหนองเนี่ยพุ่งใส่พยาบาลหมดเลยอ๋อค่ะแล้วก็นอนอยู่ก็ล้างแผลทุกวันครับ ก็สภาพที่เห็นนะคะรูลึกที่เกิดขึ้นใช่ค่ะก็คือเป็นแผลที่ลึกไปถึงกระดูกเป็นรูเข้าไปค่ะนนะคะรอยรอยของการผ่าตัดนิ้วโป้งออกไปแล้วหมอต้องรักษาอย่างไงบ้างครับเริ่มต้นล้างแผลทุกวันฉีดอินซูลินก่อนค่ะฉีดอินซูลินให้น้ําเกลือให้อินซูลินแล้วก็มาดูเรื่องแผลล้างแผลทุกวันแยงไปคือผาก๊อซเนี่ย ม้วนเข้าไปในรูถ้าจากจากรูปจะจะเยอะมากค่ะแล้วก็เอหมอก็บอกว่าอาจจะต้องตัดขาตัดขาอะตัดข้อเท้าก็เลยบอกบอกว่าโอเคอย่างนี้เดี๋ยวขอปรึกษาน้องแล้วก็ระดับน้ําตาลเนี่ยมันลดแล้วเนี่ยขอมาดูแลเองได้ไหม อ๋อพาลับมาอยู่บ้านพากลับมาอยู่บ้านมหมอก็บอกว่าจะต้องพามาล้างแผลทุกวันเพราะว่าเดี๋ยวแผลติดเชื้อเราก็เลยบอกว่าถ้ามาล้างแผลทุกวันเนี่ยก็คงจะไม่ไหวเพราะว่าขับรถไปขับ<ค>รถกลับใช่จ,จ่ายนะฮะใช่ค่ะก็เลยซื้อชุดสเตลล์อะไรมาล้างเองอก็มีถุงมืออะไรแล้วก็คือปรึกษาน้องว่ายัางเราจะให้กินอาหารเสริมเพราะว่าลูกสาวหายก็เลยบอกน้องบอกเฮ้ย เอาอยัางไงดีเนี่ยเพราะหมอก็จะตัดไม่มีทางเลือกอแต่ของเจ้าจูนเนี่ยเขากินแคปซูลกระปุกเขียวนะมันเป็นอาหารเสริมมันไม่ใช่ยาอแล้วอย่างยาที่แม่กินไปเนี่ยมันไปสะสมที่ไตที่ตับอแต่ก็แต่ก็กลับมาก็ปกติมาใช้<อ>ชีวิตอยู่ที่บ้านได้ปกติกลับมาปกติก็เลยให้ให้บิมเช้าสองก็อน,นอนสองเช้าสองก็อน,นอนสองบิมสีฟ้าแล้วผลเป็นยังไงบ้างคะเห็นอะไรเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างสองกระปุกค่ะแผลแห้ง แห่งจากเยิ้มเยิมหนองๆรูลึกๆเนี่ยอมันก็แห้งไม่ไม่มีเพราะว่าเวลาเราล้างเนี่ยเราจะต้องกวงข้ไปใช่ค่ะคุณชอยเป็นคนทําเองใช่ไหมทำเองค่ะผัดกันกับลูกสาวผัดกับน้องจูนอค่ะเจ็บไหมฮะคุณยายเจ็บไหมไม่เจ็บค่ะไม่รู้สึกแล้วไม่รู้สึกคนเป็นมาหวานจะจะไม่รู้สึกเพราะฉะนั้นเวลาเป็นเพราะระบบปลายประสาทมันเสียอ่าฮะก็ต้องทําความสะอาด ค่ะใส่ทุงมือพอาแล้วเชืดอลายไม่ไม่ใช่สองเดือน,นะค่ะสองกระปุกสองกระปุกแผลไอ้จากเยิ้มเยิ้มนองนองเหม็นเหม็นเนี่ยก็แห้งแล้วก็ไม่เหม็น <ๆ S 2> จากนั้นก็อัดเข้าไปแล้วก็เออลองของดูเพอไหนไหนลูกกินแคปซูลสีเขียวใช่ไหมคะมก็แบะออกเอาผงในแคปซูลสีเขียวห<ม>ยอดค่ะ ก็มันไม่มีทางเลือกอะค่ะอาจารย์ครับช่วยตอบหน่อยครับว่าถูกผิดยังไงฮะหรือคือมันทําได้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าของที่เรารับประทางเข้าไปเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายอยู่แล้วแต่ในทางปฏิบัติคือเอาไปใส่กับแผลในแคปซูลเนี่ยถ้าหากว่าสัมผัสกับผิวนะครับหรือสัมผัสกับแผลจะมีประสิทธิภาพในการรักษาแผลไดชหมังมากๆอืมด้วยเหรอด้วยครับ พราะในนั้นจะมีสารประกอบเชียมวันจากมังคุดอยู่นะครับ,รบซึ่งตัวนี้สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยประสิทธิภาพสูงมากในขณะเดียวกันมันก็ช่วยลดอาการอักเสบได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับอาจารย์น้ำไผยเป็นคนทําการวิจัยชิ้นนี้เองเลยรักษาพยาธิโทรครับเพราะนั้นก็สามารถที่จะใช้หยอดเข้าไปในรูตรงไหนก็นแล้วที่แผลลึกๆนะแล้วมันจะเรียกเนื้อออกมาด้วยนะแผลจะเริ่มสีแดงแล้วก็เนื้อจะเริ่มงอกออกไปด้วยคือแทนที่มันจะดูดซึมผ่าน ระบบการย่อยครับอันนี้เข้าไปโดยตรงอันนี้คือรักษาแผลรักษาไม่ได้รักษาเบาหวานครับคือเป็นแผลถลอกแผลพุพองแผลอะไรพวกนี้ใช้ได้ครับคือเราจริงๆเราเคยมีโครงการวิจัยในมารวิรนสำหรับนักศึกษาปิญญาโทเป็นเวียนิพลครับเอาเจียมวันของเราที่จะสกัดจากมังคุดเนี่ยทาแผลที่เป็นเบาหวานครับแล้วก็แผลก็หายนะครับโอจะเร็วขึ้นด้วยเร็วขึ้น แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยก็มีสมาชิกหลายๆคนเนี่ยที่มีแผลกระหว่างเนี่ยแล้วพร้อมจะถูกตัดแล้วหมอกัมเรตัดอยู่แล้วครับเราก็ให้ทั้งกินทั้งแคบปซูแล้วก็ใช้ทาก็แผลก็จะหายเร็วขึ้นมันจะแสบจะมีอะไรไหมฮะไม่ครับไม่มีอาการอะไรเลยไม่มีอาการครับอ๋อาคุจอยก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะเยาะให้เรื่อยๆพอเอาน้ำเกลือล้างอะไรเสร็จก็ยหาะทุกมื้อ ทุกมือที่มีการคือต้องต้องล้างแผลทุกวันไงคะค่ะก็หยอดทุกวันจนปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ก็เรียบเลี่ยนเตียนสนิทอันนี้คือแผลหลังจากเท่ากับหลังจากตอนที่ตัดนิ้วเท้าออกไปใช่ไหมฮะใช่ค่ะแล้วก็ไม่มีบวมไม่มีไม่มีอะไรค้างอยู่ข้างในนะฮะไม่มีค่ะกดกดเจ็บไหมฮะกดก็ไม่เจ็บ แล้วก็หลังสุดนี่คือวันที่ยี่สิบหกยี่สิบหกกุมภามอนัดเจาดน้ำตาลอเอเน้ำตาลเหลือเก้าสิบแปดโอ้น่าจดีอย่างยิ่งขอบคุณค่ะเหลือเก้าสิบแปดแต่ว่าเอ,อเราไม่ได้ให้แม่อดนะคะแม่อยากกินข้าเหนียวมะม่วงโอเคให้เอ,อมะม่วงครึ่งลูกข้าเหนียวสามคำมะม่วงสุกนะคะ เพราะว่าตอนที่คุณพ่อเสียเนี่ยคุณพ่อไม่ได้ทานอะไรเลยอย่างที่อยากทานใช่ค่ะเราก็กลัวว่าแม่เรามีคนเดียวเสียไปก็ซ่อมไม่ได้อะไรที่ดีเนี่ยเอาหมดแต่น้ำมาลมก็ยังให้อ่อที่เพอค่ะที่เพอนะฮะก็ให้จิบจิบแล้วกันก็คือพอให้กินสามคำแล้วก็จะขออีกข้าเหนียวมะม่วงท็ไมดพอหมดหมดโอกาสแล้วคือ กลัวไงฮะให้ให้กินได้เพราะคนเป็นเบาหวานเนี่ยเขาก็อยากกินของหวานแล้วยาที่คุณหมอให้ยังทานอยู่ด้วยไหมครทานอยู่ค่ะแต่ว่าคุณหมอลดปริมาณลงเหลือ,อ,อก่อนอาหารเม็ดข้าวสารเนี่ยหนึ่งเม็ดหลังอาหารเม็ดกลมหนึ่งเม็ดมื้อเย็นหนึ่งเม็ดคือลดไปเลยโอ้โหอันนี้ถูกต้องเลยใช่ไหมครับ คือการที่รับประทานยาที่คุณหมอสั่งยังไงก็ยังต้องรับประทานด้วยนะครับอย่าไปลดแต่เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพของบิมเนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องหนึ่งอีกเรื่องอื่นเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันมากกว่านะครับก็จะทําให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นทุกวันนี้ท่านแข็งแรงดีนะฮะแข็งแรงค่ะแข็งแรงมากออแล้วก็บอกกับพี่ชายก็รับรับมาเหมือนกันพี่ชายเป็นเบาหวานน้องชายเป็นออภูมิแพ้ Mm hmm. ก็เลยบอกแต่ที่แรกบอกเขาเนี่ยก่อนก่อนที่แม่จะกินบอกว่าเออให้เธอกินตัวนี้ตัวนี้เพราะว่าเรากินลูกเรากินครับพี่ชายเป็นบาหวานไล่ใหญ่เลยโอ๊ยแกไม่ต้องมาอาหารเสริมอะไรฉันไม่เชื่อพอตอนหลังเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่เห็นแม่หายปุ๊บเนี่ยเอาเลยเออเนี่ยฉันเอาตัวเนี้ยแม่กินตัวนี้ใช่ไหมเขาเป็นบาหวานเอาสีฟ้ามาให้ฉัน uh huh. บอกฉันไม่เอาแล้วเพราะที่แรกเนี่ยแกไล่ฉัน uh huh. ขวดเดียวฉันไม่ ฉันไม่เอาแกต้องเอาสองขวดแล้วน้องก็เป็นภูมิแพ้ก็แคปซูลกระปุกเขียวสองขวดเหมือนกันก็คือดูแลสุขภาพกันใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพี่บอกได้ตรงๆเลยว่าพี่อายุห้าสิบหกซึ่งคือในขบวนเพื่อนกันเนี่ยเขาแก่กว่าเราอีกพอใครบอกว่าอายุห้าสิบหก ไม่เชื่อควักบัตรเลยแค่ว่ากินตัวนี้มันก็โอเคนะคคแข็งแรงน่าใสาาอีกตั้งหาก